หรอก
วันนี้มาเที่ยวตลาดของน้องเทนนะครับ
คือน้องเหอะเขาไม่อยู่หรอก
ถ้าเกิดมันหายไปทำไง
ไม่หายหรอกนะ
ถ้าหายล่ะ
ถ่ายรูปไว้
หายอะไร
เอาไปแจ้งตำรวจ
โอ้โหน้อง
มีกล้องวงจรปิดไหม
ไม่มี เอาฝากพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็ได้ไป
เอา
ขอบคุณครับ
กลับมาปิดร้านปิด
<laughs> ไปแป๊บเดียวพี่
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
เอาว่ะ น้องเทนจะมาซื้ออะไรครับ
เขาผมอยากหาเรื่องเขาทำไงดีครับนี่
อ้า
อ้าว
ว
อย่านะเนี่ย
อะไร
อย่าทำผม อย่าทำผม
ทำร้ายร่างกายนะครับเนี่ย
มาทำอะไรกัน
หาของกิน
ทำไมมากันสองคน
หาของกิน
ไป หนองมาถ่ายทำไม
ไม่ไป ไม่ไป ผมจะกลับแล้ว
ถ่ายทำไม
พี่น้ำเลี้ยงหนมเลยพี่น้ำนานๆทีเจอกันเลี้ยงหนมเลย
ไป บ๊ายบาย
อะไรวะ
เล่เล่ทัวร์ตลาดโอท็อปอำเภอตะการ
เอางานนี้ไปส่งครูภูมิได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยจัดดี ไปเลยครับ น้องแทนสนใจร้านข้าวปุ้นไหมครับ
ผม
เขาเรียกว่าขนมจีน
กินสี่ผ้าเหรอ
ใช่ครับ
ผมเป็นแผลในปากอะดิกินไม่ได้
อ้าวเวียน
มันแสบมันเผ็ดเผ็ดทุกอันเลย
อยากไปนั่งไหมครับ
ไอพี่ฟอร์ดต้องเปิดแล้วล่ะ
เทียนลองไปนั่งชิงช้าสวรรค์ดูสักรอบ
ไปแล้วล่ะไปกับผมเหรอ
เอางั้นเหรอ ได้ดิ
แต่วันนี้มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ
ได้เลย
รับ
คนได้
เออสองคนก็ได้
ได้เท่าไหร่ครับ ประมาณกี่กิโล
ไม่เคยชั่งแต่นั่งสองคนเนี่ยได้
แน่ใจครับพี่
เอ้ย
ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องขึ้นครับ
ลองไหม ไม่อยากเหรอ
เดี๋ยวค่อยว่าหน้าก็ได้
ไป ขอบคุณครับ
ทำไมในป้ายเขาบอกว่า40 บาท ไม่นั่งรถอยู่70
อ้าวเชิญของน้องอะไรพี่บอก
กี่บาท 35ครับ ได้นู่นไป เพราะว่า
ใกล้ถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้วล่ะ
เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้เจอกันเดิม
เหรอเจออยู่เหรอ
ก็เจอไงก็ไปเรียนไง
เจอจริงหรือเปล่า
ไปสอบไหม
พี่ ไปสอบสิ
หยุดรอดอมา หยุดรอดอมากี่วันวะ
มันน่ากินจริงๆเลยนะ บายนะ
จ้า